ปาดปาดปาดหยุดทุกอย่างค่ะต้องหวีดค่ะสำหรับคลิปนี้นะก็คือล่าสุดน้องลิซ่ามาลงรูปภาพลุคที่ 3 นะคะ MOONLIT FLOOR oh my god น้องลิซ่ามาอัปเดตแล้วค่ะทุกคนไม่ปล่อยให้รอนานเลยนะคะ ล่าสุดบอสและลิซ่าตามมาด้วยโพสต์ที่ 3 ติดติดกันเลยนะคะ ในระยะเวลาวันเดียวกันนี้เลยจ้า มาชมกันค่ะว่าความสวยความปังของน้องลิซ่าจะขนาดไหน ลุคที่ 3 ของน้องลิซ่าค่ะต้องบอกว่าเป็นชุดเดียวกันนะคะ กับที่ตัวแม่ของเราก็ขึ้น เดินบนรันเวย์วันเดียวกันเลยจ้า นั่นก็คือเป็นชุดที่คุณอีวาเฮอร์ซิโกวาซึ่งก็เป็นตัวแม่ระดับตำนานนั่นเองเพื่อนๆ ก็ได้ใส่วันเดียวกันเลย แต่ว่าของน้องลิซ่าแน่นอนค่ะว่า custom โดย Victoria's Secret นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวตามมาหวีดรูปภาพกันเลยค่ะทุกคน ภาพแรกนะคะน้องลิซ่าส่งจุ๊บให้เรานิดนึง และก็ด้วยจริตนี้เท่านั้นอีกแล้ว หุ่นดีมาก so sexy for และก็มีปีกนางฟ้า Victoria's Secret นะคะเนี่ย และก็ด้วยทรงผมต่างๆนะคะ อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปในคลิปของทาง Vogue มาลงค่ะเป็น behind the scene แอดไม่รู้ว่าน้องลิซ่าจะมาลงเบื้องหลังเองด้วยหรือเปล่านะ แต่ว่าล่าสุดนี่ค่ะ Vogue ก็คือเปิดงานก่อนเลย น่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ต่อมาทำครึ่งหัวใจเอามือสองข้างประกบแก้มเลยนะจ๊ะ น่ารักน่าชังจริง ๆ ภาพต่อมาค่ะน้องลิซ่าหลับตา ยิ้มกรุ้มกริ่มนะคะ จับสะโพกอุ้ยสวยตาแตกต้องอวยยศแล้วค่ะ นางฟ้าของเราภาพต่อมาก็จะอยู่ในบรรยากาศหน้า backdrop นะคะ ลูกสาวคือสวยมาก แม้ว่ามือจะเบลอนะคะ แต่ก็รักเธอคนเดียวอะฮิวสวยมากสวยมากค่ะหน้าตรงก็สวย จากนั้นก็มีการลงรูปภาพเป็น perform บนเวทีนะคะ จังหวะที่น้องลิซ่าร้องนั่นเอง บนเวทียิ่งสวยสง่าจริงๆค่ะอ่ะ มีจังหวะนี้ค่ะสยายมือนะคะ MOONLIT FLOOR สวยมากๆสวยมากๆ แล้วก็ภาพต่อมาค่ะน้องลิซ่ากับดอกไม้สีเหลือง congrats กับน้องลิซ่านั่นเอง และภาพต่อมาแม่อุ้ยอีฉันจะตุยค่ะ เป็นมุมซ้ายที่แบบว่าจะตุยของแท้เลยนะจ๊ะเนี่ยยิ้มแฉ่งเลยลูกสาวสะโพกองเอวนะจ๊ะปังมากๆ ต่อมาค่ะน้องลิซ่าก็ยังลงรูปภาพเซลฟี่ตัวเองหนึ่งกลุ่มอันนี้หวานหยดย้อยนะคะ สีลิปสติกใดๆโอ้ยชมพู และก็นอกจากนี้ค่ะน้องลิซ่านะคะ ความเคลื่อนไหวหลังจากที่มาแชร์สตอรี่รัวๆใช่ไหมก็ตาม step ที่น้องลิซ่าโพสต์เลยชุด 1 ชุด 2 น้องก็จะมาแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับชุดนั้นๆนะคะ และก็ล่าสุดค่ะมีการมาแชร์สตอรี่เกี่ยวกับชุดนี้โดยการ repost ตัวเองไปก่อนแล้ว1กลุ่มก็คือที่น้องโพสต์นั่นแหละ แล้วก็มีการแชร์โพสต์จาก Hypebeast นะคะต่างๆ มีการแชร์โพสต์คลิปจาก Victoria's Secret มีการแชร์คลิปจากช่างผมของเรานะจ๊ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีคลิปนี้เปิดเผยออกมาอีกนะคะเพื่อนๆเป็นตอนซ้อมนั่นเอง คือตอนซ้อมคือทุกคนใส่ชุดแบบจัดเต็มส้นสูงต่างๆนี่นะคะ ต้องให้เหมือนจริงที่สุดน้องลิซ่าของเราก็มาด้วยผมตรงค่ะลิซ่าผมตรงตอนซ้อมก็ว่ายังสวย พอแต่งหน้าเข้าไปโอ้ยสวยหยดย้อยค่ะทุกคน ลูกสาวคือหุ่นองค์เอวโพกปังมากนะคะ น้องจะระเบิดรันเวย์ Victoria's Secret จริงๆนะคะ ลูกสาวและล่าสุดคุณไรอันเทเดอร์ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะ บอกว่าโตขึ้นอยากเป็นนางฟ้า Victoria's Secret พะนะ และอีฉันต้องกรี๊ดหนักมากค่ะ เพราะว่าคุณ Gigi Hadid นะคะ ได้มารีโพสต์ไปที่อินสตาแกรมของคุณ Gigi Hadid แล้ว แล้วก็มีการติดปีกใส่อีโมจิติดปีกใส่อีโมจิรูปหัวใจ และคุณ Gigi Hadid ก็ยังได้เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์ค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ใน IG ด้วยปีกด้วยอีโมจิหัวใจ น่ารักมากมาย โอ้นับได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ connection connect ใจจริงๆจ้า นับได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่ปังมากๆค่ะ ทั้งแม่จีจี้นะคะ ก็มารีโพสต์อันนี้จะเป็นชุดที่น้องลิซ่าใส่ perform Rockstar เนาะน้องโพสต์ก่อนหน้านี้แล้วนะคุณจีจี้ก็มารีโพสต์น้องลิซ่าแล้วค่ะ แล้วก็มาลงรูปภาพให้เราได้ชมกันนะคะสำหรับลุคที่ 3 แล้วก็น้องมีการรีโพสต์ต่างๆ มากมายเลยนะ ก็ฝากทุกคนไป engage กันด้วยนะจ๊ะสำหรับลุคที่ 3 ของน้องลิซ่าค่ะ